สำหรับคลิปนี้เราจะพามาทำแกงเขียวหวานไก่ผักรวมค่ะ เรามาหั่นผักกันเลยค่ะ เริ่มจากซูกินี่ค่ะ บรอกโคลี เด็ดใบโหระพาไว้เลยค่ะ ตามด้วยผักชี เราจะใส่ผักชีในแกงเขียวหวานเพื่อให้แกงเขียวหวาน มีสีเขียวเข้มขึ้นค่ะ เราจะมาตำผักชีกันก่อนค่ะ ตำผักชีให้ละเอียด เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจาก เนื้อไก่ค่ะ หัวกะทิ หางกะทิค่ะ พริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูป พริกหวาน3สี ซูกินี่ บรอกโคลี และดอกผักกะหล่ำค่ะ ใบโหระพา ผักชีที่เราตำไว้แล้วใช้แต่ใบอะค่ะ ใบกับก้านนิดนึง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เรามาเริ่มทำแกงกันเลยค่ะ ใส่หัวกะทิลงไป ใส่พริกแกงค่ะ เติมหัวกะทิลงไปอีกค่ะ ผัดให้กะทิแตกมัน ใส่หัวกะทิให้หมดเลยค่ะตอนนี้ ใส่เนื้อไก่ ผักชี พอเนื้อไก่เริ่มสุก เติมเครื่องปรุงไปเลยค่ะ น้ำตาล น้ำปลา ใส่หางกะทิค่ะ หลังจากเราใส่หางกะทิแล้ว เรารอให้น้ำเดือดอีกครั้ง ใส่ผักได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ใส่ใบมะกรูดด้วยค่ะ รอให้ผักสุก ชอบหวานชอบเค็มมากกว่านี้ ก็เติมเครื่องปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ ผักสุกแล้วค่ะ ใส่โหระพาได้เลย กดโหระพาให้จมลงไปกับน้ำซุปนะคะ เพื่อไม่ให้โหระพาดำ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวาน เรามาตักใส่จานได้เลย